วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือสาวท่านนี้เธอบอกว่าเธอกำลังคุยกับฝรั่งยังไม่เคยเจอตัวกันนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยมาเมืองไทย แล้วเขาจะมาหาควรจะทำตัวอย่างไรดีทำตัวไม่ถูกเลย ยอมรับว่ากลัวคุยกันสักพักแล้วนะคะ เธอบอกแบบนั้น
You won't eat that.
คือ
You won't eat that.
เขา ฝรั่งเขาชอบเรา เพราะเราเป็นของเราแบบนี้ เขาสนใจเรา เพราะเราเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเขามาหาเรา เราก็ไปเจอเขาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ข้อควรรู้นะคะ ก่อนที่เราจะเดทกับฝรั่ง คือการกอดกันของฝรั่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าสมมุติว่าเจอกันเราไปรับเขาที่สนามบิน เขาก็จะกอดเรานะคะ เป็นการทักทาย แล้วก็ทีนี้ ฝรั่งนะคะ เป็นประเภทที่เขาจะพูดตรงๆนะคะ ถามตรงๆเขาจะบอกเลยเขาถ้าสมมุติว่าเขาถามอะไรซอกแซกมากมายนะคะ เหมือนเราเคยมีแฟนไหมผ่านการมีแฟนมากี่คนมีลูกกี่คนอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเดทกับผู้ชายไทยเขาจะไม่ถามซอกแซกมากมายนะคะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจแบบนี้ไว้บ้าง แต่คิดว่าในการคุยกันก่อนที่เขาจะมาเจอนะคะ ก็คงจะคุยกันระดับหนึ่งแล้วนะคะ ว่าเราเคยผ่านการแต่งงานไม่มีลูกไม่เคยทำงานอะไร ทำงานหรือเปล่าทำงานได้เดือนละเท่าไหร่นู่นนี่นั่นบางทีฝรั่งเขาจะถามนะคะ แต่บางฝรั่งเขาบางคนเขาก็ไม่ถามนะคะ ว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่ถ้าเขาอยากจะช่วยเหลือเราเขาก็จะถามเรานะคะว่า เราได้เงินเดือนเท่าไหร่พอใช้ไหมชีวิตเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งเราก็ตอบไปตามความจริงเลยนะคะ ส่วนเรื่อง จะอาเฟดาโฮกันนะคะ featuring กัน มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกโอเคเขารู้สึกโอเคกับคุณ คุณก็เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่า ไม่น่าจะไปกันรอดหรือว่าเออฉันไม่ชอบเขาเลยคือ ไม่ชอบนะคะก็ปฏิเสธได้ ถ้าคุณปฏิเสธเขาก็ไม่บังคับเรานะคะ ดังนั้นแล้ว อย่าไป ซีเรียสกับเรื่องแบบนี้นะคะ หรือบางคนจะกังวลว่าเฮ้ยเราต้องลางาน เราต้อง ขาดงานไป เราจะบอกเขาดีไหมนะคะ อันนี้ เราจะต้องบอกเขาก่อนที่เขาจะบินมานะคะ ว่าฉันจะต้องลางานนะ คุณสามารถช่วย support ค่าเดินทางให้ฉัน หรือช่วย support ฉันในช่วงที่ฉันทำงาน ช่วงที่ฉันลางานได้ไหมนู่นนี่นั่นไปนะคะ หรือคุณสะดวกที่อาจจะมาที่จังหวัดที่ฉันอยู่ได้ไหม แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันหยุดฉันเราก็ไปเที่ยวไปเดทด้วยกันแบบนี้คุณสะดวกใจแบบนี้ไหมนะคะ ป้าแก้วไม่แนะนำให้ลาออกจาก อาชีพหลักไม่แนะนำให้ลาออกจากงานนะคะ เพราะว่า งานคือเงินนะคะพอผู้ชายไปแล้ว ถ้าเราไม่มีงานทำรายจ่ายเรามีทุกเดือน นะ ดังนั้นแล้วอย่าลาออกจากงานเพื่อผู้ชาย นะคะ หรือเขารับปากว่าคุณลาออกจากงานเลยผมจะดูแลคุณนู่นนี่นั่นอย่าเชื่อลมปากนะคะ พูดอะไรก็พูดได้คนยังไม่เจอกันนะคะ ให้เขาทำให้เราเห็นก่อนว่าเขาโอเคเขา support เราจริงนะเขาจะส่งเสียเลี้ยงดูเราจริงๆนะนู่นนี่นั่นนะคะค่อยว่ากันนะคะ ก็ทำตัวปกตินะคะแต่ว่าเดทแรกเราจะต้องให้เขาประทับใจแล้วก็ แต่งหน้าแต่งตาทำผมบ้างนะคะแล้วก็
Ja, mais bon,
แต่งตัวดีๆให้เขาประทับใจสักหน่อยหนึ่งนะคะในการพบเจอกันครั้งแรกนะคะคือไม่ต้องไปจ้างช่างแต่งหน้าให้มันสวยเวอร์ไปนะคะอันนี้ไม่แนะนำคือเป็นตัวของเรานี่แหละแต่เพียง แต่งหน้าทาปากนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทำผมให้มันเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวไม่จำเป็นต้องโป๊เปื่อยหรืออะไรนะคะคือแต่งตัวให้เป็นตัวเรานี่แหละแต่ให้มันดูดีขึ้นหน่อยแค่นั้นเองนะคะ เป็นตัวเราดีที่สุดนะคะมีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆชอบไม่ชอบนะคะถ้าเราไม่อยากจะมีอะไรกับเขาเราก็บอกเขาไปตรงๆเลยนะคะแต่ถ้าเราพอใจเราถูกใจก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะรอให้เขามาหาเราก่อนนะคะหรือถ้าจะพูดเรื่องการเงินเรื่องอะไรก็พูดก่อนที่เขาจะเดินทางมาหาเราจะขอค่าเดินทางขออะไรก็ขอไปเลยนะคะคือได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าคุยกันแล้วเขาอยากเลิกกันแล้วก็ถือว่าโอเคยังไม่ได้เจอกันมันยังไม่สายนะคะเราเปิดอกเปิดใจคุยกัน ตรงๆแต่เนิ่นๆดีกว่าที่มาแล้วก็คือจะรอให้ฝรั่งตรัสรู้ว่าเราอยากได้เงินหรือเขาจะต้อง support เราอันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะฝรั่งถ้าเราไม่พูดไม่ขอไม่พูดตรงๆเขาก็ไม่รู้จุดประสงค์ของเรานะคะ บอกเขาไปเลยอย่าไปคิดว่าเขาจะคิดว่าเราหน้าเงินคือถ้าเราไม่ขอเยอะมากมายจะเกินไปขอแค่ค่าเดินทางก็โอเคนะคะถ้าเราสะดวกหรืออะไรก็บอกเขาไปตรงๆนะคะว่าเราสะดวกใจแบบไหนเราโอเคแบบไหนนะคะขอให้โชคดีค่ะ